ชัวร์ อ้าวย้ายไปแล้ว
จริงหรือเปล่า ไม่กลัว
ไม่ลงใต้น้ำ
ลงกับผีตั้งแนว ป่า นี่มาซากับพี่น้อง ไม่มีร้อยห้าสิบนัด
ไม่ อันเดอร์โฟ
I got supplies.
หืม
อันสิบแปดมี
สิบแปดเลยเหรอ
กูอยากได้คุณสี่โซ
หืม ไปขอที่บอร์ดไง
ได้คุณสี่อ่ะ
โอ้ยขนาดเพียบกับพี่
I got supplies.
นี่ต้องจากของหนักหน่อยสัก เอ เค ร้อยยี่สิบนัด รู้จักไว้อ๋อ เอ เค ร้อยยี่สิบนัดอะไม่มีบ้าง
กูอยากได้คุณสี่
ซื้อดิมึงเห็นร้านค้าไหมไง
กูไม่มีตังค์
มีขายตุดดิ ง่ายๆไม่ยาก อืมแม่นเหลือเกิน
โอ้สิบดอกสิ
อุ๊กูลืมซื้อสโคปสี่ชิบหายไม่มีสโคป
Marked a location.
นี่น้อง ไม่ถึงไม่ถึง โอ้โหหลายตัวเลยชิบหาย ช่วยกูด้วย มาหากูแล้ว
ไหน
ที่กูเนี่ย เหี้ย เหี้ยกับตายไอ้เหี้ย
Watch out! Watch out!
มึงไปวะ
ไม่วะเหี้ย
มันจะไปไหนสัส
เป็ด
มันจะไปไหนสัส แค่มอน
ไปช่วยคนหน่อยดิ
เนาะ
Form up on me.
โบซีไปช่วยหน่อยนะครับ
โอ้ช่วยไม่ทำแล้วแหละ เยอะเยอะ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างแค่นี้
มีเยอะไอ้เหี้ยแก่ซะสัตว์น่าน่าจะมี
เฮ้ยเหี้ยอุ้ยเสาเสาเยอะว่ะ
เบอร์ซี่ทำไมโอ้ตรงไปเลยเหรอ
อย่าเพิ่งไปโอ้โห
อ๋อ
ที่กูก็เยอะเหมือนกันเนี่ย
แตกดีเลย อะไรวะ
โอ้ไอ้เหี้ยข้างหลัง ไอ้พวกอ่อนเนี่ย อ๋อแต่นอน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 อย่างเดียวไอ้สัส ตัวนี้ยิงไม่ได้คนแน่น คนเยอะชิบหาย
ดูสิว่าคนยิงเยอะขนาดนี้ไป